สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะกล่าวเรื่องของการใช้ใบตั้งร้านนะครับ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ย ผมได้ตั้งร้านไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปกล่าววิธีทำให้ดูแต่ว่ามากล่าวเรื่องของหน้าตั้งร้านกันก่อน จะเห็นว่ามีตัวเหมือนกันผมนะครับ นี่คือตัว Copy ที่เราตั้งร้านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใบตั้งร้านเนี่ยเมื่อเราทำ quest แล้วมันจะมีซองจดหมายนะครับ ก่อนที่จะเป็นใบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นซองจดหมาย โดยที่ซองจดหมายเนี่ยถ้าเรายังไม่กดใช้นะครับ ใบตั้งร้าน1ใบก็จะมีระยะเวลา 24 ชั่วโมง มันก็จะไม่นับถอยหลังนะครับ แต่เมื่อเรากดเปิดซองจดหมายแล้วนะครับ ระยะเวลาจะนับถอยหลังนะครับ ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ เมื่อกี้ผมเปิดไปตอนที่มันมีเวลาเท่าไหร่วะ มันก็บอกว่า 23.45 นะครับ เที่ยงคืน 45 นาทีที่ผมเปิดใช้นะครับ เราสามารถเปิดปิดร้านด้วยการ์ดใบนี้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงไม่กำหนดครั้งนะครับ แต่ว่าเมื่อหมดเวลาแล้วการ์ดใบนี้ก็จะหายไปนะครับ การ์ดใบนี้ก็จะหายไป โดยที่เราสามารถวางของได้นะครับ 3 ชิ้นในเลเวล 1 4 ชิ้นในเลเวล 2 และ 5 ชิ้นในเลเวล 3 นะครับ มีแค่ 3 เลเวลนะครับ แล้วก็ร้านค้าก็จะมีระยะเวลาบอกอย่างนี้นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับใน ID นะครับ ใน ID เราทุกตัวเข้ามาเปิดปิดได้นะครับ ถ้าขายของออกนะครับ ของเนี่ยเงินเนี่ยหรือถ้าเรามาซื้อของในร้านประเภทนี้นะครับ ของจะอยู่ในนี้นะครับซองจดหมายนะครับ มารับในซองจดหมาย ถ้าเราขายออกนะครับ เงินก็จะอยู่ในซองจดหมายนะครับ ผมเข้าใจว่างั้นนะ ผมไม่เคยขายออก แต่ผมเคยซื้อนะครับ ของที่เราซื้อเนี่ยจะอยู่ในซองจดหมาย มารับเอาในซองจดหมายนะครับ ส่วนเงินผมเข้าใจว่าเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน คราวนี้วิธีตั้งร้านก็ไม่มีอะไรนะครับ กดที่ใบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีให้ตั้งร้านและเลือกตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ ก็วางในตำแหน่งที่มันวางได้นะครับ อย่าไปวางในตำแหน่งใกล้ๆ NPC นะครับ มันจะ error วางไม่ได้ต้องย้ายที่ใหม่นะครับ คราวนี้มากล่าวเรื่อง quest นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมไปดูจากคลิปของช่องคุณไอซ์กมลเวมาเขาแนะนำว่าตัวละครที่ทำได้คือตัวละครเลเวล 60 นะครับ 60 ขึ้นไปหรือ 50 ขึ้นไปเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมจะเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งที่ไปทิ้งไว้ที่ตัว quest แล้วนะครับ โดยที่มาที่เมืองท่านะครับ เมืองนี้นะครับ ผมว่าเป็นเมืองพ่อค้าที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ เมืองท่า เราเข้ามาที่สมาคมพ่อค้านะครับ เมืองนี้ โอ้โหจิวะ ผมกำลังเปิดดูวัยรุ่นล่าฝัน <laughs> เวอร์ชัน2 ครอไปด้วย นี่นะครับ เราเข้ามาที่เมืองร่างนะครับ NPC จะเพิ่มมา3ตัว แกะก็มีเกี่ยวกับ quest นะครับ มันเอาไว้รับ quest ส่ง quest นะ แต่ว่าตัวหลักๆจะอยู่2ตัวแล้ว ตัวหลักๆจริงๆอยู่ตัวกลางนะครับ ตัวกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวรับ quest นะครับ ตัวนี้ตัวแรกจะเป็นตัวที่เอาไว้รวมใบนะครับ ใบขายของนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะรับได้2แบบนะครับ รูปแบบของใบขายของก็คือใบตั้งร้านขายของกับใบตั้งร้านรับของนะครับ2แบบนะครับ แล้วเมื่อเราได้ใบมาแล้วโดยทั่วไปเนี่ยทุกเลเวลนะครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3จะตั้งได้แค่1วันก็คือ24ชั่วโมงนะครับ เพียงแต่ว่าของที่มันตั้งเนี่ยมันจะต่างกันเท่านั้นเอง3ชิ้น4ชิ้นและ5ชิ้น แต่ว่าถ้าเราต้องการรวมมันสามารถรวมกันได้3ใบก็คือระยะเวลา3วันโดยที่ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ต้องมีใบเหมือนกันนะครับ เป็นใบตั้งร้านก็ต้องเป็น3ใบเป็นใบ น่าจะเป็นขั้นเดียวกันด้วยนะพอเอาขั้น1ขั้น2มารวมกันไม่น่าจะได้นะครับน่าจะเป็นขั้นเดียวกันนะครับแล้วก็รวมกันนะครับกลายเป็น3วันนะครับ โอเคครับมาเรื่องของ quest นะครับ <coughs> ทุกคนสามารถมารับ quest ได้ถ้าเลเวลถึงกำหนด ถ้าจำไม่ผิดก็คือ60นะครับโดย quest จะมี3เลเวลนะครับแล้วก็แก้ปัญหาด้วยเงินโดย quest เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกๆ7วันนะครับทุกๆ7วัน แล้วก็1 ID สามารถทำได้ทุกตัวนะครับแยกกันไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ใช่ว่า1 ID ทำได้แค่1ครั้งนะครับ1 ID สามารถที่จะทำได้ทุกตัวนะครับเมื่อกี้ตัวอีกตัวหนึ่งผมก็อยู่ใน ID เดียวกันมันทำไปแล้วไอ้ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน ID เดียวกันนะครับยังสามารถรับ quest ได้นะครับ โดยที่เลเวล1เนี่ยจะให้เราเอาของไปส่งนะครับ ตามเมืองต่างๆนะครับเลเวล2เนี่ยจะให้เราไปส่งของหรือไปล่ามอนซึ่งไม่ยากเกินไปในดันนะครับในดันทั่วไปเมื่อกี้ผมลองทดสอบรับแล้วเพราะว่าเขาอนุญาตให้เราลบเลิก หรือว่ายกเลิก quest ได้ถ้าเราไม่พอใจนะครับแล้วสามารถรับได้อีกนะครับ เลเวล1ไปส่งตามเมืองต่างๆนะครับง่ายนะครับ warp ไปเมืองที่เขาสุ่มให้เราแล้วก็ไปส่งของแล้วก็จะได้ตั๋วมาก็กลับมาคุย ก็สำเร็จนะครับเลเวล2จะให้เราไป รับของจาก NPC หรือไปฆ่า monster 10 ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะรับให้ดูนะครับส่วนเลเวล3เนี่ยเท่าที่พี่เขากล่าวนะคุณ YouTube กมลเวนะคุณไอซ์กมลเว YouTube กมลเวคุณไอซ์กมลเวเขากล่าวไว้มันน่าจะเป็นการไปฆ่า monster หลักๆนะครับที่เขาบอกนะครับแล้วก็มอนโหดมากเพราะฉะนั้นผมไม่รับนะ ผมผ่านไอ้เลเวล3นะครับส่วนเรื่องเงินเนี่ยครับก็เดี๋ยวกล่าวเรื่องเงินก่อนที่จะรับ quest นะเรื่องเงินเนี่ยก็จะมี3เลเวลเหมือนกันนะครับ อ๋อผมเงินไม่ถึงเหรอถึงไม่ให้ผมแก้ปัญหาด้วยเงิน เขาบอกว่านอกจากเงินก็ไม่มีอย่างอื่น แล้ว อ๋อผมไม่ได้นี่ผมช้าไปโอเคเมื่อเรากดมาที่แก้ปัญหาด้วยเงินซึ่งเงินเนี่ยสามารถซื้อได้ตลอดนะครับซื้อได้ตลอดเท่าที่เรามีเงินนะครับก็จะมี3เลเวลเหมือนกันแล้วก็จะมี ร้านค้าในการรับของนะครับอันล่างนะครับอันบนนี้คือ การตั้งร้านขายของอันล่างนะครับ B U คือการตั้งร้านรับของนะครับ โดยที่ราคาอันแรกนะครับน่าจะเหมือนกันนะทั้งอันล่างและอันบนนะเลเวล1เนี่ย500,000นะครับเลเวล2 1ล้านนะครับเลเวล3ก็1.5 ล้านนะครับ1.5 ล้านก็ขายได้เหมือนกันนะครับ3ชิ้น4ชิ้นและ5ชิ้นนะครับซึ่งผมจะผ่านนะครับถามว่าคุ้มไหมบางทีมันก็คุ้มนะเพราะว่าบางคนเขาก็ขายของโหดนะก็บางทีขายของโหดและของง่ายนะถ้าจะ ซื้อเนี่ยควรจะซื้อและเล็งไปที่ของที่มันขายออกง่ายนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราไม่เสียเวลาในการตั้งแล้วก็ไม่เสียเงินนะครับ อย่างน้อยเสียตังค์ไปแล้วในการตั้งร้านสัก 500,000 หรือว่า 1 ล้านเนี่ย ของที่ขายควรขายออกนะครับ ไอ้ของที่มันขายไม่ออกไม่ควรไปวางขายนะครับ ควรจะวางขายของที่มันออกนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ เรื่อง quest นะครับ ผมจะรับ quest level 2เพราะว่าวางของได้ 4 ชิ้น โดยที่มันจะสุ่มนะครับ ให้เราไปส่ง ให้เราไปรับของจาก NPC ใน dungeon นะครับ หรือฆ่า monster ใน dungeon ที่ไม่ยากเกินไปนะครับ ที่ผมเคยลองเมื่อกี้นี้ มันให้ผมไปส่ง ไปรับของที่ NPC ใน dungeon ของ ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำที่มันมีพวกแมงสาบชั้น 3 นะครับ แล้วก็ลบไปแล้วผมก็รับอีกครั้งหนึ่งเขาก็ให้ผมไป ฆ่า monster คือบอลกันที่พายอนชั้น 3 นะครับ คราวนี้รอบที่ 3 ผมลองดูซิว่าเขาจะให้ผมไปทำอะไร ให้เราไป quest รับเขาจะถามว่าเมื่อเราเสร็จ quest แล้วเราจะเลือกได้แค่หนึ่งอย่างนะหนึ่งอย่าง รับ โอเค ให้ผมไปฆ่าบอลกันที่พายอน โอเค เดี๋ยวผมจะไปฆ่าบอลกันที่พายอน ผมอยากจะทำ quest ด้วย มี warp ไม่มี wing โอเค มีชุด ให้เราก็ไปฆ่าบอลกัน10ตัวนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ แล้วก็ค่อยตรวจสอบกับเจ้าแพะนะครับ โอเค โอเค ให้บอลกันแล้วก็มาตรวจสอบเจ้าแพะ เราต้องไป พายอนนะครับ พายอน มันสุ่มนะครับ เมื่อกี้ผมเคยได้ไปที่ให้ไปเอาของที่ NPC นะครับ ที่ dungeon แมงสาบชั้น 3 แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมเลยลองคุยใหม่อีกรอบหนึ่ง ว่ามันให้เรายกเลิกไหม ไม่มีคำสั่งให้ยกเลิกครับ สามารถยกเลิกได้นะครับ พายอนนะครับ เสียเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดต่อคลิปนะ ผมขี้เกียจ เครื่องมันทำไม่ไหว ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก ไม่มีเครื่องที่จะทำไหว ผมเลยไม่ได้ตัดต่อคลิป ปล่อยคลิปไปเรื่อยๆนะครับ คนที่อยากรู้ก็กอเลยนะครับ ถ้ายังดูอยู่นะ ถ้าไม่ดูอยู่ก็ผ่านเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อยากรู้ข้อมูลแล้วก็ดีๆ แล้วก็ชัดเจนนะครับ ไปที่ช่องของคุณไอซ์กมลเว ซึ่งชื่อช่องเขาชื่ออะไรผมไม่รู้ มันเป็นตัวเคนำหน้านะ เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ชั้น 3 นะครับ ฆ่าบอลกัน10ตัวไม่ยากนะครับ ในระดับผมนะ แต่ว่าไอ้เลเวล3เนี่ยไม่ไหวนะ เห็นคุณไอซ์กมลเวเขารับแล้วผมไม่กล้ารับ ไม่กล้ารับ เขาเลเวลเอาตัวอาเคมิสเลเวล ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 85 หรือ 86 เนี่ยมารับ มันให้เป็นแลบเลยอะ ไอ้มอนแลบนี่มันหลัก 80 หลักร้อยเปล่า มอนในแลบอะ มนุษย์ทดลองอะ ไอ้พวก mage ทดลอง ไอ้พวกตัวเงาเงาเนี่ย โอ้ไม่ไหว ไม่ไหว นึกแล้วสยองเลย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่าปาร์ตี้ทำได้นะ แบบเกาะเพื่อนโหดๆไป เพื่อที่จะได้ขายได้5ชิ้น มันก็โอเคนะสำหรับคนที่มีหลายตัวนะ แล้วก็มีตัวโหดๆนะครับ โอเคครับ ผมขอไปชั้น3ด้วยการวิ่งนะครับ แล้วก็เดิน อาจจะเสียเวลาครับ อย่างที่บอกครับ กอได้เลยนะครับ คลิปผมมันไอตัวบันทึกนี้มันไม่มีตัว stop ด้วยนะ มันแบบบันทึกแล้วหยุดเลย ก็คือปิดบันทึกเลย ไอตัว stop ไม่มี แล้วก็แก้ไขหรือเปล่าไม่รู้ ไอตัวนี้มันตัวง่ายๆนะ ฟรี มันชื่ออะไร BTS เหรอ ไปชั้น3มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ มุมขวาล่าง คลิป teleport คลิป teleport ทองนี่ ซื้อมาตอนนั้นเขาขายเท่าไหร่เนาะ คนเขาขายเท่าไหร่ 1.8 ล้าน <laughs> แล้วรีบร้อน อันนี้น่าจะมาหาไข่หมุน แล้วก็มายิงตัวไอ้ตัว ลูกธนูเพื่อเอาการ์ดมันหรือเปล่า นะครับ พวกที่มาหาการ์ดมาล่า จะว่าเขาเป็นบอร์ดก็นะ เราไม่ได้ใช่จับบอร์ดเราก็ไม่ว่าแล้วกัน แต่ว่าถ้าเขาเห็นคนแปลกๆมาล่าอยู่เนี่ย มันมีการ์ดไข่หมุนก็แรงอยู่ แล้วก็การ์ดจากตัวธนูนะครับ ซึ่งเอาไว้ใส่ธนูตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ2 ล้านครึ่ง 2 ล้าน 5 โดยประมาณ ค่าบอลกัน10ตัว <coughs> ผมว่าไปส่งของน่าจะง่ายกว่านะ โอเค ผมมาชั้น3แล้วนะครับ บอลกัน คือตัวนี้ใช่ไหม ใช่ครับ โอ้ ในชั้นนี้บอลกันค่อนข้างหาไม่ยากนะ เน้นไปที่การหาเขาก็ไม่ต้องไปเสียเวลาตี ไป แต่ว่าSP เรามันเด้งหรือเปล่าวะ เด้งนะ โอเควิ่งแล้วกันนะครับ เฮ้ยจิ้งจอก เพราะบอลกันชั้นนี้ไม่ค่อยเยอะนะ ใช่ปะ ไอตัวนี้มันเยอะกว่า เดินหาเอา บางทีวับอย่างเดียวก็เปลืองมานาจะไม่พอเอา โอเคเจอ ดอนกันจ๋า โอ้ บอนกันจ๋า เรียบร้อยนะ ฉันมาแล้ว คุณบอลกัน ผีดิบผู้ชายบอลกัน อย่ามาเวกกับฉัน มองไม่เห็นก็มุด มุด 6ตัวแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เลเวลด้วยนะ ไอตัวนี้มันเลเวลไม่เท่าไหร่นะ ปนกันนะ เพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้ดูกำหนดเลเวลนะครับ แค่กำหนดระดับ เลเวล2 โอ้ มันเมื่อกี้มันการ์ดหรือเปล่า การ์ดบอลกัน ใครเนี่ย แวบๆ เมื่อกี้ไม่การ์ดก็ยางไม้มองไม่เห็น บอลกัน ขาดอีกหนึ่ง ขาดอีก2ตัวครับ สำเร็จครับ กลับ ผมกลับด้วย ไม่ได้ ผมต้องกลับด้วยวิธีการเดินกลับ ทำไมเหรอ เพราะว่า ผมเซฟไว้ที่ดาวตะ โอ้ ผมก็กลับได้นะ เซฟไว้ที่ดาวตะ มันชื่อดาวตะหรือเปล่า ไอ้คอมมานโดนะ แล้วก็นั่งเรือเข้ามาก็เจอท่าเรือเลย โอเค แหม เพราะว่าเมื่อกี้จะกลับด้วย สัญลักษณ์มันยัง delay อยู่นะครับ มันยัง delay อยู่ ผมเซฟสัญลักษณ์ของ อีเดนกรุ๊ปไว้ที่เมืองพอนเทล่า แต่ว่ามันมี delay 20 นาที งั้นขอกลับด้วยเรือแล้วกัน ไม่เสียตังค์ เดี๋ยวอยากจะมาก็ใช้บิงวีมา ว่าฮะไปสิ ไหนวะ โอเค นึกว่าวาร์ปมาใกล้ๆ ไกล <laughs> ไม่ได้ใกล้กับสมาคมร้านค้าเลย แกล้งกันป่ะเนี่ย โอ้ มันจะปูนปูนอะไรแถวนี้ไม่ปูน โอเคครับ มาใกล้แล้ว เอา ผมยังไงเนี่ย โอ้ ผมมั่วหลงทาง โอเคครับ เขาบอกว่าเมื่อเราเสร็จแล้วให้ไปคุยกับเจ้าแกะนะครับ เพื่อที่จะรับ ในเลเวล2นะครับ ก็ใช้เวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ในเลเวล2นะครับ อย่างที่บอกนะครับใน1 ID ทำได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าเลเวลผมไม่แน่ใจคุยกับเจ้าแกะนะครับเมื่อกี้เจ้าแกะมันไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นนะมันมีตัวกลางขึ้นนะครับ โอเคนะผมได้ตั๋วมาแล้วใช่ไหม แบะ ได้ตั๋วมาแล้วก็กลับมาคุยกับตัวกลางนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่ายืนยัน quest เก่าแกะนะครับสำหรับในขั้น2นะในขั้น3ก็คงเหมือนกันนะครับเราก็มาคุยกับตัวนี้เพื่อแลกใบนะครับซึ่งเอาตัวนั้นแลกใบว่าเราจะเอาใบนี้มาแลกเป็น อันแรกคือร้านขายของนะครับ อันที่2คือร้านรับของนะครับผมจะแลกเป็นร้านขายของนะครับ เมื่อแลกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับซองจดหมายมาให้เรานะครับโดยที่ตราบเท่าที่เราไม่แกะซองจดหมายนี้นะครับ มันก็จะ ไม่นับเวลาถอยหลังนะครับ ถ้าเราแกะซองจดหมายเมื่อไหร่ มันก็จะมี การ์ดอย่างที่ผมให้เห็นในตัวแรกนะครับ ที่ เป็นพ่อค้าตัวนี้ นะครับ เมื่อแกะปุ๊บมันก็จะกลายเป็นใบนี้และมีระยะเวลากำหนดเลยนะครับถอยหลังนะครับ ว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ แต่ข้อดีก็ยังมีครับก็คือสามารถที่จะใช้ได้เปิดปิดเปิดปิดได้ตราบเท่าที่มันยังมีระยะเวลาไม่หมดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งก็ดูเอานะครับเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงแต่เมื่อแกะแล้วมันไม่สามารถรวมได้นะครับต้องรวมมันตอนเป็นจดหมายนะครับ โอเคครับเรื่องตั้งก็ไม่ยากอะไรนะครับก็ double click แล้วมันก็ตั้งนะครับอันนี้ผมไม่อยากปิดนะปล่อยมันแล้วกันนะครับ3ชิ้นนะครับผมจะนอนแล้วผมจะปิดละนี่มันก็เที่ยงคืนจะตีหนึ่งละ จะปล่อยไว้เช้านะครับ โอเคครับประมาณนี้สำหรับคนที่อยากรู้อย่างที่บอกนะครับไปดูช่องของคุณไอซ์กมลเวนะ เดี๋ยวขอดูตลาดสักหน่อยนะครับเรื่องของการอธิบายใบรับของแบบออฟไลน์จบนะครับ สามารถยกเลิก quest ได้นะครับเวลาเราไปรับ quest ในขั้น2แล้วมันให้เราไปส่งของที่ไหนที่เราไม่อยากไปหรือว่าไปฆ่าที่ไหนเราคิดว่ามันไกล ยังไงก็ลบขอคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจะถามว่าจะยกเลิก quest ไหมสามารถยกเลิก quest ได้โดยไม่มีกำหนดนะครับ แล้วแต่เลเวลกำหนดด้วยก่อน เรื่องเลเวลนี่ผมไม่แน่ใจจริง ผมจะเอาตัวที่เลเวลไม่ถึงสิตัวนี้นะครับตัวนี้มันเลเวล50หรือเอาตัวนี้เลย ไอ้ตัวนี้มันมีตังค์หรือเปล่า เอาตัวที่เลเวลต่ำมาดูมันน่าจะบอกเลเวลเรานะครับ ไม่มีตังค์นี่หว่า ไม่มีตังค์ ไม่มีบูด้วยเหรอ ตังก็ไม่มีบูก็ไม่มี ชีวิตอับเฉาเหลือเกินอยากไปดูเลเวลให้นะครับบลู บูมันอยู่ในโหมดนี้หรือเปล่า บูผมก็จำชื่อมันไม่ได้ โอเคเหลืออยู่10 เม็ด ยังไม่ได้ซื้อเติม ตังมีอยู่ 2,000 จะไปไหนเนี่ยไปท่าเรือแล้วกัน เอา ทำไมมันกดไม่ไปอ่ะ1 2 3 4 5โอ้ผมกดผิดนี่ผมไม่ได้กดไม่ไป ผมไปเมืองนี้แล้วก็เดี๋ยววาร์ปนั่งเรือแล้วกันครับ ผมอยากจะรู้เรื่องของเลเวลนะครับว่า เลเวลเท่าไหร่ที่เขากำหนดถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมันเขาบอกว่า60นะ แต่ผมอาจจะมั่วนะครับเพราะความจำผมนี่ขี้เหร่มากๆ จำปุ๊บลืมครับเพราะนั้นได้โปรดอย่าถามอะไรเลย ต่อให้รู้ผมก็ลืม มาที่นี่มันจะให้ไป2อันไปเกาะ กลับไปเมืองนะครับ เลือกไปเมืองนะครับ เดี๋ยวจะไปสมาคม โอเคเราจะวิ่งเพิ่ม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเดิน ซ้ายล่างพ่อจะไปที่อื่นขวาล่างไม่เอาเอาซ้ายล่าง ไม่ได้ดังใจเลย โอเค เร่งความเร็ว เอจิ ตัวนี้แค่เลเวล17นะครับ ผมอยากจะดูว่ามันมีเลเวลกำหนดไหมแต่เรื่องของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยทดสอบแล้วนะเมื่อกี้ทดสอบไปดู2ตัวแล้วนะครับใน ID เดียวกันนะทำได้นะแต่เรื่องเลเวลเนี่ยไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ อู้ ค่อยมาอ๋อเลเวล40ครับโอเคนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเก็บทุกตัวให้เลเวล40ไม่ยากครับ เราก็เท่ากับว่าเราจะได้ตั๋วโอ้สบายเลยมันตอนแรกผมคิดว่ามันแค่ให้ ID ละ1ครั้งนะครับแต่นี่ถ้าให้แค่เลเวล40นะปั้นแป๊บเดียวทุกตัวก็ได้แล้วนะครับเพื่อที่จะได้เลเวล40แต่ครั้นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันแลกเปลี่ยนได้ไหมอันนี้ผมไม่ได้ลองให้นะว่าเมื่อมันกลายเป็นจดหมายแล้วมันแลกเปลี่ยนให้ไหมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับสำหรับเรื่องการเปิดร้านตั้งของแบบออฟไลน์นะครับอันนี้ผมก็ดูได้นี่หว่าโดยที่เอาตัวนี้ไปดูนะครับก็จะสามารถปิดร้านได้เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัว เดียวกันนะครับ ผมเซฟไว้ที่พอนเทล่าด้วยไปพอนเทล่า นะครับ นอนนะครับเห็นไหมยังสามารถยกเลิกแล้วก็เปิดได้เพียงแต่ว่าถ้าเอาตัวอื่นมายกเลิกนะครับมันจะตั้งร้านไม่ได้เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันไม่มีใบตั้งร้านใบตั้งร้านมันอยู่ที่ตัวหลักที่เป็นตัวเปิดนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ